ครับ นี่ก็เป็นชุดงวดวันที่ 6 นะครับเด้อ วันที่ 6 เซียนนอนนาเพิ่นก็ให้รูดมารูดที่ 6 นะครับเนาะ ครับ รูดที่ 6 มันก็ออก มันออก 76 แล้วครับ 76 976 นะครับเนาะ เลข 3 ตัว 976 งวดวันที่ 6 นะครับเด้อ ต่อครับ งวดวันที่ 7 ครับ ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ครับ จันทร์ที่ 9 เนาะครับ จันทร์ที่ 9 จันทร์ที่ 9 เลข 119 มันออก 19 นะครับเนาะ 19 งวดที่แล้วมันออก 19 ครับ 7976 ครับ ของเซียนนอนนาเข้า 76 67 นะครับนี่ เข้าเต็มๆ ตัวเจาะแล้วครับ งามอยู่ครับนี่ครับ เพิ่นก็ให้เลขมาหกคู่ แปดคู่ แปดคู่เนาะครับเนาะ ให้แปดคู่ ให้รูด 6 ไปเลยครับ ครับ มาเบิ่งต่อครับ ชุดนี้เป็นชุดเซียนนอนนาคือเก่าครับ งวดวันที่ 9 ครับ เนาะ นี่เป็นมื้อวันที่ 6 ครับ ตามไปต่อเลยครับเด้อ ครับ ตามต่อเลย ของเซียนนอนนาเด้อครับ ยาวไปเลยครับ เซียนนอนนา เซียนนอนนา เอาสมุดนี่ละครับ เซียนนอนนาเนาะครับ เบิ่งไปนำกัน แม่นครับ แม่น ของเพิ่นมาแม่นอยู่ครับ ครับ เซียนนอนนา ลาวพัฒนาครับ เป็นชุดของลาวนะครับเด้อ งวดลาวพัฒนา พัฒนาครับ วันที่ 9 แล้วครับ 9 ตุลาคม 66 แล้วครับเนาะครับ ชุดเซียนนอนนาครับ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 จันทร์ที่ 9 ครับ เซียนนอนนาจัดให้ครับ ครับ เซียนนอนนาครับ นอนนาเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ ตัดลงมาหน่อยก็ 9 บาทนี่ครับ สามตัว เก้าตัว เก้าตัวครับ ครับ สำหรับเลขเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ไปบนล่างเลยครับ เพิ่นให้รูดครับ บนล่างไปเลยครับ รูดครับ รูดเลยครับ เพิ่นให้รูด 0 ครับ มี 0 ตัวเดียวครับ เลข 0 ตัวเดียวโมงกงครับ รูด 0 เลยครับ บนล่างนะครับเด้อ รูด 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 รูดเลยครับ รูดครับ รูด 0 0 ตัวเดียวคู่รูดครับ เอาเพิ่นมัก 0 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้ จับคู่ รูด 0 จับคู่มาให้ เลขงามๆ นะครับเด้อ 9 97 97 67 ครับ เลขบ่หลายตัวครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ 67 ครับ 67 42 42 38 38 นะครับเนาะ 38 08 08 กาด 47 47 70 70 นะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ 00 ครับ 00 ครับ 00 ครับ เลขเบิ้ลครับ 76 แปดคู่ครับ แปดคู่งามๆ ครับ มันกลมมาให้กับ 80 เลขกลมนะครับเด้อ มันมัก 00 00 จัดไปเลยครับ 00 เลขเบิ้ลเนี่ย ซื้อง่ายๆ เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ เพื่อความสนุกสนาน ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา ยืนยันครับ วันที่ 9 นะครับเด้อ ครับ งวดวันที่ 9 ครับ วิ่งรูดบนล่างเลยครับ รูดบนล่าง รูดบนล่างไปที่ 0 ตัวเดียวครับ จับคู่มาให้ 97 67 42 38 08 47 70 นะครับ 70 00 นะครับเนาะครับ สูตรของเซียนนอนนาครับ เพิ่นคัดกรองออกมาแล้ว ก็งวดที่แล้วก็เดินดีครับ เดินดีมาก งามๆ เลยครับ งวดที่แล้วเนาะครับ งวดที่แล้วเบิ่งนำกันครับนี่ งวดที่แล้วนะครับนี่ งวดวันที่ 6 นะครับ คันบ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งในคลิปก็ได้นะครับเด้อ ในคลิปงวดที่แล้ววันที่ 6 นี่ เบิ่งในคลิปก็ได้ ของเซียนนอนนาของลาวเข้าบ่ครับ ไปเบิ่งในคลิปกันนะครับ เข้าไปเบิ่งในคลิปก็ได้ครับ มีครับ ครับ เซียนยาจัดเนาะครับเนาะครับ เซียนยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ทางช่องครับ ช่องยูทูบครับ ครับ ครับ งามๆ ครับ 00 08 นะครับ เพิ่นให้มาเนาะครับ ของช่องเซียนยาพาเลาะครับ ก็เพิ่นให้มาก็มีเน้นแค่นี้แหละครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เพื่อสิได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ผู้ละบาท 2 บาทครับ อย่ามากมายครับ เซียนนอนนาเพิ่นว่าถ้ามากมายเพิ่นให้สามตัวไปเลยครับ สามตัวจั่งได้หลายเนาะ อันนี้เพิ่นให้มาคัดมาก็เลขสองตัว บางคนก็สิว่าเอาแต่สองตัวก็ให้มันเข้าแต่เซียนนอนนาก็สิว่าเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นก็ดีมาตลอด เด่นมาตลอดอยู่ เพิ่นจับตัวใดมาก็ถือว่าโอเค เพิ่นบ่ให้วิ่งหลายครับ ครับ วิ่งตัวเดียวนี่ครับ วิ่งเลยนี่ครับ วิ่งรูดเลยครับ วิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวนี่ครับ เพิ่นมั่นใจกับว่าศูนย์นำเพิ่นครับ แต่ละสำนักก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ แต่ละสูตรคำนวณก็บ่คือกันครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ เซียนยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ฝากเซียนนอนนาไว้เด้อครับเด้อ ครับ เซียนนอนนาไว้จักคนแหน่ครับ ของเพิ่นก็คำนวณมาแล้วครับ เลขรัฐบาลก็เพิ่นก็เข้ามาตลอดครับ เลขรัฐบาลเพิ่นก็เพิ่งปล่อย ปกติเพิ่นก็ปล่อยแต่ลาวแล้วครับ เพิ่นก็ปล่อยก็เข้าสามสี่งวดมาแล้วล่ะครับ ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ คลิปย้อนหลังก็มีครับ ไปเบิ่งครับ ถ้าบ่เชื่อเซียนยาพาเลาะ ไปเบิ่งในคลิปก็ได้ คลิปย้อนหลังเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ มื้อแลงนี่ครับ ครับ รวยเงินรวยทองครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับ เซียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ